จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดงาน Threads of Harmony ฉลอง 75 ปี อินโดนีเซียและไทย วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้กล่าวต้อนรับพณท่านระหมัด บูดีมัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทย ในโอกาสเปิดงานเทศกาล Threads of Harmony เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 75 ปี ของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสาธารณรัฐอินโดนีเซียกับประเทศไทย โดยมีผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด นักเรียนนักศึกษา ตลอดจนภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนเข้าร่วม ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ภายในงานมีการแสดงของนักศึกษาอาชีวะ ถ่ายทอดความงดงามของวัฒนธรรมไทย ผ่านการรำไทย การแสดงร่วมสมัย ที่สะท้อนอัตลักษณ์ท้องถิ่น ซึ่งมีการโชว์ผ้าไทยท้องถิ่นของจังหวัดร้อยเอ็ด เช่น ผ้าไหม ผ้าขิด และผ้าฝ้ายย้อมคราม ผ่านการออกแบบร่วมสมัย แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาไทย สู่การพัฒนาเชิงสร้างสรรค์ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซีย ไทย ผ่านศิลปะ และวัฒนธรรมอย่างลงตัว สะท้อนให้เห็นถึงพลังของวัฒนธรรม ในการเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างประเทศ และความพร้อมของจังหวัดร้อยเอ็ด ในการเป็นเวทีสร้างสรรค์ระดับนานาชาติในอนาคต